10 เมษายน 2568 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองเดิ่น ร่วมกับชุด ชพส 2114 อสม. บ้านหนองคังคา บ้านห้วยเล็บมือ บ้านหนองเดิ่นทุ่ง บ้านหนองเดิ่นท่า บ้านหนองเดิ่นเหนือ บ้านภูสวัสดิ์ บ้านห้วยเล็บมือ บ้านเทพมีชัย พร้อมกำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิก อบต. พื้นที่ตำบลหนองเดิ่น ได้ร่วมกันออกเคาะประตูบ้านรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุเทศกาลสงกรานต์ 7 วันอันตราย สร้างการรับรู้เมาไม่ขับ ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ 10-17 เมษายน 2568 ในพื้นที่ตำบลหนองเดิ่น อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ คนตำบลหนองเดิ่น ขับขี่ปลอดภัยอุ่นใจ ใส่ใจเพื่อนร่วมทางอย่างมีสติ เมาไม่ขับ อุบัติเหตุเป็นศูนย์
จดจำไว้ก่อนใช้รถใช้ถนน เรามีทุนคนไทย หนทางจากไกลไกล บ้านของเราประเทศไทย ขับขี่ปลอดภัย ทุกคนสุขใจทุกการเดินทาง มาร่วมบอกรัก ขับขี่ปลอดภัย ใช้รถใช้ถนน มีน้ำใจวินัยห่วงใย อภัยเคารพเกรงใจ มารยาท นี่คือทุนคนไทยแทนความรัก ความห่วงใยของคนไทยที่มีให้กัน บอกรักขับขี่ปลอดภัย บอกคนไทยมาช่วยกัน ใช้รถใช้ถนนอย่างสร้างสรรค์ ทุกคืนวันเรามั่นใจ มีสติไม่ประมาท ก่อนสตาร์ทคิดปลอดภัย ใช้ชีวิตมีจิตสำนึกทุนคนไทย สร้างเสริมวัฒนธรรมความปลอดภัย เริ่มต้นได้ด้วยตัวเราเอง บอกรักประเทศไทย บอกคนไทยให้ช่วยกัน ใช้รถใช้ถนนด้วยทุนคนไทย ขับขี่ปลอดภัยสุขใจทุกคืนวัน